สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ มามื้อนี้ก็ให้พ่อเพิ่นมาเฮ็ดอัน อ้อมปลูกผักค่ะเพิ่นเนาะค่ะสาวดอยปลูกเองเขียวแล้วค่ะนี่ มีผักอีตู้เนาะค่ะแล้วก็ ผักแพรวเนาะค่ะ แล้วก็ตรงกลางน่ะเป็นผักหอมเนาะค่ะผักชีเนาะค่ะ ย้านไก่แม่เพิ่นสิมาอัน กินค่ะก็เลยเฮ็ด อ้อมไว้ พ่อก็เฮ็ดนะคะ คุณพ่อมีชัยเด้อค่ะนี่ อายุ80แล้วค่ะ ลูกก็อยากเฮ็ดปลูกผักนะคะ พ่อก็มีหน้าที่มาอ้อมให้ เบิ่งไม้ไผ่ กอไผ่ที่ตัดลงตอนมองหัน มันบ่ไหวค่ะเพราะว่า กิ่งมันสิไปถือเพื่อนเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นสอน วิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ เฮ็ดแปลงผัก ปลูกพอได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ปลูกก็กำลังขึ้นแตกแล้วค่ะ ให้มันเพิ่นหักกะแตกแล้วก็ให้งามๆกว่านี้ก่อน สาวดอยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ อยู่บ้านเฮานะคะอยู่แบบพออันนี้คะน้าเนาะค่ะ ยังบ่ได้ขึ้น อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ ปลูกกินนะคะนี่ค่ะ แบบพอเพียง เถียงนาเถียงน้อยอยู่กับสระป่าเด้อค่ะ เคยถ่ายทำอยู่ค่ะนี่ อันนี้ สาระแหน่นะคะ บ้านสาวดอยเอิ้นผักเสริมเด้อค่ะ ดอกแค ดอกแคนี่หลายค่ะ ปลูกรอบสระแล้วผู้ใดอยากได้ดอกแคไปแกงส้มไปลวกมาเด้อค่ะ เถียงน้อยนะคะเอาไว้นั่งเล่นนะคะบรรยากาศนะคะนี่ เนี่ย ติดสระป่า นี่ค่ะนั่ง บรรยากาศจะต้องมื้อแลงนะคะอากาศดีๆเนาะ กลางเว็นมันร้อนนี่แหละค่ะสระป่า เคย จะดอกก็ถ่ายทำมาแล้วเนาะค่ะ มาให้ดูอีกเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะอยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะพี่น้อง ปลาเฮาก็เลี้ยงค่ะในสระ ไก่เฮาก็เลี้ยงเนาะค่ะ เพื่อมาเป็นอาหารเนาะค่ะ แม่นบ่ งัวควายเฮาก็เลี้ยงไว้ผลิตลูกเนาะค่ะ เป็นเงินก้อนเฮาเนาะค่ะ ผักเฮาก็ปลูกกินนะคะ บ่ต้องซื้อค่ะ ก็สามารถมาเฮ็ดอาหารได้เนาะค่ะ กับประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ปลาแดกนี่ก็ผลิตเองนะคะ ปลาอยู่ในนา <laughs> แต่ว่าสาวดอยบ่ค่อยมักพอปานใด <laughs> คนสมัยนี้ก็บ่ค่อยกินปลาแดกได้ค่ะ เฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็ใส่น้ำปลาใส่ซอสเนาะค่ะ ตากับยายนี่บ่ซื้อได้ ประหยัดได้ ลาวก็คือกินเกลือค่ะ เกลือกับปลาร้า ปลาแดกเนาะค่ะ สาวดอยก็บ่ค่อยมัก ตำบักหุ่งได้อยู่ แกงหน่อไม้ พวกแกงลาวเนาะค่ะ บ่ซั้นเฮาก็จะต้องแบบ ก็สิเรียนรู้นะคะ พ่อกับแม่ก็บอกให้เรียนรู้ เพราะหยัง คนเฮาชีวิตบ่แน่นอนเนาะค่ะ สักวันเนาะ มันอาจสิบ่เป็นอย่างที่เฮาคิดก็ได้ค่ะ โอ้ หญ้าขึ้นแล้วค่ะในสระ ได้นี่เนาะค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ป่าสาวดอยเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แหละค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ นี่ถ่ายแค่นี้ก่อน สิพากันปลูกผักค่ะ สาวดอยนี่แหละปลูก พ่อเราแค่เฮ็ดอันแหนงอ้อมให้ เฮาก็สิได้กินนะคะ เดี๋ยวให้ออกมางามๆ ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก ขอบพระคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ